สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู วันนี้ kru A ปัทมพรนะคะ นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่จะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนของชาวธนูนะคะ จับไพ่เพื่อที่จะเสี่ยงทำนายดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรก ไพ่ Judgment ใบที่สอง Knight of Wands ใบที่สามไพ่10ดาบ ใบที่สี่ไพ่ Eight of Wands ใบที่ห้าไพ่8ไม้เท้า เสี่ยงทายใบที่หกไพ่ Hangman เสี่ยงทายใบที่7โอ้มา2ใบเลยนะคะ ใบที่7ไพ่6ถ้วย ใบที่8ไพ่The Chariot ไพ่ใบที่9ไพ่ Queen of Cups และไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ใบที่10ไพ่9เหรียญค่ะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบ general reading ไม่ได้ระบุตัวตนว่าเป็นของใครโดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ The Judgment อะไรที่คุณทำไว้ ในเดือนกรกฎาคมนี้ สิ่งที่คุณทำไว้จะถูกเปิดเผยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่คุณได้ทำไว้คุณจะได้รับการตอบแทน หรือแม้แต่สิ่งอะไรที่ไม่ดีก็ตามนะคะ คุณได้ทำไว้ คุณจะได้รับผลของการกระทำนั้นค่ะ ใบที่2ไพ่ Knight of Wands นะคะ ไพ่ใบนี้คุณจะมีการเดินทางนะคะ ซึ่งการเดินทางนี้อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อที่จะไปในเรื่องของธุรกิจการงานซะมากกว่านะคะ อาจจะไม่ใช่การเดินทางท่องเที่ยว ใบที่3เป็นไพ่10ดาบ คุณจะเครียดนะคะ คุณจะมีเรื่องให้ต้องปวดหัว ต้องเครียด ต้องคิดมากนะคะ ต้องกังวล อาจจะนอนไม่หลับนะคะ ใบที่4เป็นไพ่ Eight of Swords นะคะใบนี้นะคะจะค่อนข้างที่จะ ดื้อดึงดื้อรั้นนะคะอาจจะเกิดขึ้นกับบุตรหลานหรือบริวารของคุณลูกน้องนะคะซึ่งอาจจะไม่ค่อยที่จะเชื่อฟังแล้วก็ดื้อรั้นดื้อดึงนะคะก็ต้องคอยหาวิธีที่จะควบคุมแล้วก็กำราบไว้ด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องแบบต้องไม่สบายใจนะคะในเรื่องของการที่จะควบคุมดูแลบุตรหลานหรือบริวารค่ะ ต่อไปนะคะเป็นไพ่ใบที่5การงานธุรกิจการงานของคุณนะคะจะดำเนินไปอย่างเจริญก้าวหน้านะคะอาจจะถ้าเป็นการทำธุรกิจก็จะมี ออเดอร์เยอะมากขึ้นอาจจะได้ขยายแฟรนไชส์ขยายสาขานะคะถ้าทำงานประจำก็งานก็เจริญรุ่งเรืองจะได้แบบเหมือนกับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเพิ่มมากขึ้นหรือว่างานก็จะก้าวหน้านะคะมากยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของการทำงานค่ะถ้าเป็นการเรียนก็จะขยันเรียนนะคะมี การบ้านเยอะหรือว่าเป็นการที่แบบว่าเราหัวสมองเราไบรท์ขึ้นอะเราจะแบบว่าสามารถที่จะทำอะไรได้อย่างคล่องอย่างลื่นขึ้นนั่นเองนะคะถ้าจะเป็นการสอบการอะไรก็สอบได้สอบชิงทุนก็สอบได้นะคะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจ ไพ่ต่อไปนะคะไพ่ใบ ที่6ค่ะ ไพ่ใบที่6 The Hangman The Hangman จะมีการสูญเสียนะคะให้ระวังเรื่องของการที่จะสูญเสีย หรือต้องทุกข์ทนนะคะกับปัญหาหรือ คนหรือเรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะต้องแบบต้องทนกับมันนะคะแล้วก็ สักพักเราก็จะแบบสามารถที่จะตัดมันได้ตัดใจได้นะคะตัดปัญหาอะไรนั้นนะทิ้งไปได้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ ไพ่ใบที่7นะคะ คุณจะคิดถึงอะไรเก่าๆคนรักเก่าเพื่อนเก่า คนที่รู้จักเก่าๆนะคะอาจจะได้มาเจอกัน หรือว่าจะได้ข่าวคราวนะคะจากคนเก่าๆ น่าจะมีการได้เดินทาง อันนี้เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะมีระยะทางไกลสักนิดหนึ่งนะคะเป็นการเดินทางก็เหมือนเดิมค่ะยังไม่ใช่การเดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวน่าจะเป็นการเดินทางไปติดต่อธุรกิจการงานเป็นการเดินทางสำหรับ ในเรื่องของการงานซะมากกว่านะคะได้เดินทางแน่นอนเลยในเดือนกรกฎาคมนี้ สบายนะไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Queen of Cups นะคะเป็นไพ่แม่บ้านแม่เรือนนะคะนั่นหมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะแบบอยู่กับบ้านอ่ะคุณอยากจะสบายๆทำตัวสบายอยู่กับบ้านบ้างนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะแบบ ว่าฉันจะไม่อยากที่จะทำงานฉันอยากจะแบบแต่งงานแต่งการแล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก สบายๆบ้างอะไรอย่างนี้คุณอาจจะมีความคิดประมาณนี้คืออยากจะอยู่กับบ้านอยากจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนอยากจะแบบพักจากงานบ้างแล้วก็ได้มาดูแลลูกดูแลสามีดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากมีความสุขอยู่กับบ้านนะคะอันนี้อาจเป็นความคิดความตั้งใจภายในใจของคุณนะคะแล้วก็ดวงคุณดีนะคะคุณจะมีโชคในเรื่องของเงินทองนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเหลือเก็บเลยแหละนะคะมีเงินทองมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้ดวงการเงินของคุณดีนะคะแล้วก็อะไรดีอีกอ่ะอันเนี้ย จริงๆจริงๆดวงของคุณนี่น่าจะเด่นในเรื่องของการเดินทางนะคะสำหรับ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณธนูจะมีเรื่องของการเดินทางแล้วก็มีโชคการเงินบ้างนะคะ อะไรอีกอะเด่นในเรื่องของการเดินทางมากกว่าก็แล้วกันนะคะสำหรับชาวธนูก็อย่างที่ดิฉันได้บอกไปนะคะว่าตามหน้าไพ่มีอะไรบ้างก็ อะไรที่ดีก็รับไว้นะคะแต่อะไรที่ไม่ถูกใจไม่เข้าหูก็ปล่อยผ่านมันไปเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเป็นการทำนายแบบ general reading ไม่ได้ระบุว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะนะคะชาวธนูมือเป็นล้านนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะตรงกับใครบ้างนะคะก็ต้องมีแหละค่ะตรงกับใครบ้างแล้วก็ไม่ตรงกับใครบ้างเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการดูนะคะดิฉันครูเอปัทมพรนะคะนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็รับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะสามารถที่จะกดลิงก์ไลน์นะคะเป็น LINE แอดนะคะเป็น LINE Official ที่กดเข้ามาแล้วนะคะก็ทักเข้ามานะคะส่งสติกเกอร์มาก็ได้หรือเลข1ก็ได้นะคะ AI ก็จะทักต่อไปบอกว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างนะคะถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์มากันแล้วกันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะคงจะต้องจบคำทำนายเพียงเท่านี้อาจจะสั้นสักนิดนึงนะคะเพราะว่าดวงของชาวธนูในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเท่าใดนักนะคะก็คงจะราบรื่นราบราบรื่นรื่นไปเรื่อยๆนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเท่านั้นที่โดดเด่นนะคะหมอดูแต่ละคนน่ะไพ่เขาก็จะออกมาไม่เหมือนกันเพราะว่าชีวิตของเราใน1เดือนมัน30วันน่ะมันไม่ใช่แค่ไพ่แค่10ใบหรอกนะคะเพราะฉะนั้นก็หลายๆหลายๆหมอดูเขาจะบอกอะไรที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าไพ่เขาจะสื่ออะไรในมือของหมอดูคนนั้นๆนะคะซึ่งสำหรับดิฉันนะคะครูเอปัทมพรก็จับได้10ไพ่อย่างที่ดิฉันอ่านให้ฟังนะคะก็25ปีที่อยู่กับไพ่ทาโร่มานะคะบวกกับประสบการณ์ในการดูดวงแล้วก็ประสบการณ์ของตัวดิฉันเองเอามาสื่อด้วยการอ่านหน้าไพ่แล้วก็สื่อให้มันเข้ากับชีวิตของผู้ที่รับคำทำนายนั่นเองนะคะก็ เป็นอย่างที่ออกมานี้นะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครนะคะก็ถือได้ว่ามาฟังเรื่องเล่าจากหน้าไพ่จากดิฉันครูA ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะก็ฝากกดติดตามดิฉันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าตรงหรือไม่ตรงยังไงนะคะแล้วก็ เพื่อที่จะได้ให้ดิฉันได้รู้ feedback ด้วยนะคะก็วันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอให้คุณโชคดี สวัสดีค่ะ